ผมชื่อคิโยชิ มัตสึอิ สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของผม ที่ได้รับสารกัมมันตภาพรังสีจากระเบิดปรมาณูในนากาซากิ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที ตอนนั้นผมอายุ สิบห้า ปี และกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ทุกครั้งที่พูดเรื่องนี้ ใจของผมจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เจ็บปวด ผมขอเล่าด้วยความปรารถนาอย่างยิ่ง ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นซ้ำอีก ผลจากระเบิดปรมาณูที่ถูกทิ้งลงตรงจังหวัดนากาซากิ นับจนถึงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด เจ็ดหมื่นสี่พัน คน บาดเจ็บและถูกไฟคลอกอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน คน พ่อผมเคยเป็นช่างฝีมือของบริษัทเทโคคุซังโซ และเคยเป็นผู้จัดการของโรงงานต่างๆทั่วประเทศ ทุกครั้งที่คุณพ่อย้ายไปทำงานที่อื่น ครอบครัวเราทุกคนก็ต้องย้ายตามคุณพ่อไปด้วย เมืองที่ผมอาศัยอยู่นานที่สุด คือเมืองนีกาตะ ผมอยู่ที่นั่นหกปีเศษ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในตอนนั้น สงครามระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเริ่มขึ้นแล้ว ครอบครัวเราไปเล่นน้ำทะเลกันอยู่บ่อยๆ สมาชิกในครอบครัวของเราเพิ่มขึ้นจากเจ็ดคนเป็นเก้าคน คือน้องสาวคนเล็กสองคนเกิดใหม่ จากเดิมที่มีคุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว ตัวผม น้องชาย และน้องสาวสองคน และญี่ปุ่นก็ได้เริ่มทำสงครามกับอเมริกาจนได้ ต่อมาไม่นาน เครื่องบินของอเมริกาก็เริ่มทิ้งระเบิดโจมตีลงมา ที่โตเกียว โอซาก้า โกเบ และเมืองส่วนใหญ่ของญี่ปุ่น อาหารการกินในแต่ละวันก็ไม่เพียงพอ ฤดูใบไม้ร่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ตอนที่ผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง คุณพ่อของผมย้ายที่ทำงาน ผมจึงต้องย้ายไปอยู่จังหวัดนากาซากิ ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งโรงงานผลิตเรือ แผ่นเหล็ก และอาวุธสงครามมากมาย โรงงานของคุณพ่ออยู่ริมแม่น้ำสายเล็กๆ กับทางรถไฟ ส่วนบ้านเป็นบ้านเดี่ยวที่ตั้งอยู่ข้างโรงงาน ครอบครัวของผมอาศัยอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางระเบิดปรมาณูประมาณ เก้าร้อย เมตร ว่ากันว่าภายในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร จากศูนย์กลางระเบิดปรมาณูนั้น ไม่มีผู้รอดชีวิตเลย ผมย้ายมาเรียนที่โรงเรียนมัธยมต้นเคโฮ ในจังหวัดนากาซากิ ซึ่งปัจจุบันเป็นโรงเรียนมัธยมปลายนากาซากินิชิ แต่ผมได้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้น พอขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ผมจำเป็นต้องหยุดเรียนและเริ่มทำงาน เพราะผู้ชายส่วนใหญ่ไปเป็นทหารเพื่อทำสงคราม ทำให้คนทำงานมีไม่เพียงพอ ผมต้องไปทำงานที่โรงงานผลิตอาวุธมิตซูบิชิ ที่โรงงานนั้นทำการผลิตระเบิดตอร์ปิโดที่เอาไว้ยิงในเรือรบ ผมทำงาน สิบสอง ชั่วโมง ตั้งแต่ เจ็ดโมงจนถึง หนึ่งทุ่ม มีวันหยุดสองครั้งต่อเดือน และต่อมาผมก็ต้องทำงานกะดึกด้วย เคนจิโร่ น้องชายของผมที่กำลังศึกษาอยู่เพียงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ก็ต้องมาทำงานอยู่ที่สถานีรถไฟนากาซากิเหมือนกัน ถึงแม้เคนจิโร่จะค่อนข้างตัวเล็ก แต่เขาก็เรียนดี เขาย้ายมาเรียนต่อที่นากาซากิในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีต่อมาก็สอบเข้าโรงเรียนมัธยมต้นเคโฮได้ เขาชอบร้องเพลงประจำโรงเรียนของมัธยมต้นเคโฮมาก เขามักจะร้องอยู่เสมอ อ่าวทามะคลื่นลมสงบเงียบ เปรียบดังฤดูใบไม้ผลิในชีวิต จิตเต็มเปี่ยมด้วยแสงแห่งความหวัง เนื้อร้องเพลงนี้จะกล่าวถึงท่าเรือของนากาซากิ ความงดงามของทะเล และอ่าวที่ส่องประกายเรืองรองราวอัญมณี ในวันที่ เก้า สิงหาคม อาคารเรียนของโรงเรียนประจำจังหวัดนากาซากิเคโฮ ที่ห่างจากจุดศูนย์กลางระเบิดราว แปดร้อย เมตร ก็ได้พังทลายลง และถูกเผาไหม้จนหมดจากระเบิดปรมาณู นักเรียนและคุณครูเสียชีวิตรวมกว่า สี่ร้อย คน วันที่ เก้า สิงหาคม ท้องฟ้าที่นากาซากิเต็มไปด้วยเมฆ วันนั้นผมไปทำงานที่โรงงานเวลา เจ็ดโมงเช้า
หิวจังเลย ผมพูดพร้อมเงยหน้ามองนาฬิกา ในขณะนั้นก็มีแสงแปลกๆแยงเข้าตา และทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกปกคลุมไปด้วยประกายแสงสีขาวเหลือบส้ม มีบางอย่างร่วงลงมาจากด้านบน เลือดไหลโกกบริเวณศีรษะของผม โรงงานแห่งนี้อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางระเบิด หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ซึ่งใกล้กับบ้านของพวกเรา ผมวิ่งออกไปด้านนอกโรงงานพร้อมๆกับเพื่อนโรงเรียนเดียวกันและผู้คนอีกมากมาย รอบตัวมืดครึ้มราวกับไม่ใช่ตอนกลางวัน กลายเป็นโลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พระอาทิตย์สีน้ำตาลแดงชวนขนลุกลอยเด่นอยู่กลางท้องฟ้าที่มืดมนด้วยเศษขี้เถ้าและฝุ่นคละคลุ้ง ผู้คนจำนวนมากต่างก็วิ่งหนีออกไปทางเนินฝั่งตะวันออกของโรงงานอย่างไม่คิดชีวิต
บ้านของพวกเราตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของโรงงาน ในที่สุดทุกคนต่างพากันกลับไปบ้าน เหลือเพียงผมคนเดียว
ผมเองก็ตั้งใจจะกลับลงเนินนี้ไปยังบ้านของตัวเอง ทว่าโรงงานขนาดใหญ่นี้นั้นถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงและควันไฟ ผมจึงไม่สามารถกลับบ้านได้
ผมนั่งลงที่ข้างทางด้วยความเหนื่อยล้า ในระหว่างที่หนีออกมา ร่างกายท่อนบนของผมนั้นเปลือยเปล่า สวมเพียงแค่รองเท้าเกี๊ยะ
ทั้งๆที่ไม่มีอาหารหรือน้ำตกถึงท้องแท้ๆ กลับรู้สึกคลื่นไส้จนอาเจียนออกมา นี่เป็นผลจากการรับสารกัมมันตภาพรังสีเพราะระเบิดปรมาณู หลังจากนั้นผมก็มีอาการผมร่วงด้วย พอตกเย็นในที่สุดผมก็กลับถึงบ้าน ไม่ว่าจะโรงงานของพ่อหรือบ้านของผมต่างพังย่อยยับ แต่ไม่ได้เผาไหม้จนหมด ผมเปิดฝาของหลุมหลบภัยที่ขุดไว้ หลบระเบิดตรงสวนในบ้าน ก็เจอกับใบหน้าของคุณแม่ แม่เห็นผมกลับมาก็ประสานมือพลางพูดว่า ขอบคุณพระเจ้า จากนั้นเธอก็พูดอะไรไม่ออกเลย ในหลุมหลบภัยมีพ่อ แม่ และน้องชายอยู่ เคนจิโร่ น้องชายของผมรีบกลับจากสถานีนากาซากิ เพราะสัญญาณเตือนภัยจากการโจมตีทางอากาศ ร่างกายของเขาติดอยู่ใต้บ้านที่ถล่มลงมา เนื้อตัวโชกไปด้วยเลือดจากเศษกระจกหน้าต่าง คุณแม่อยู่ในครัวจึงได้รับบาดเจ็บที่เอวและขาอย่างรุนแรง ส่วนคุณพ่อดูปลอดภัยดี น้องสาวทั้งสี่คนวิ่งเล่นอยู่ในสวนของบ้านเพราะเป็นวันหยุดฤดูร้อน
เซ็ตสึโกะอายุเก้าขวบ และคุนิโกะอายุสามขวบ น้องสาวทั้งสองคนที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ถูกนำร่างไร้วิญญาณใส่ลิ้นชักเสื้อผ้า และนำไปวางไว้ในสวน
คุณพ่อพูดว่า อย่ามองศพของน้องๆเลย สงสารพวกเขานะ เพราะอย่างนั้นในความทรงจำของผม น้องสาวทั้งสองจึงยังคงมีรอยยิ้มที่ไร้เดียงสาอยู่เสมอ วันถัดมา คุณพ่อก็นำลิ้นชักที่บรรจุร่างของเด็กทั้งสองไปเผา และนำเถ้ากระดูกใส่ไว้ในแจกันทรงกลมขนาดเล็กพอที่จะกำมันไว้ในมือได้ จากคำบอกเล่าของคุณพ่อ ได้ยินว่าพวกเธอทั้งสองถูกไฟไหม้ทั่วร่างจนเป็นแผลเวอะหวะ เสื้อผ้าถูกเผาจนมอดไหม้ มีแค่กระดุมเปลือกหอยที่ติดอยู่ตรงหน้าอกเท่านั้นที่ไม่ถูกเผาไปพร้อมเสื้อผ้า ส่วนของผิวหนังก็เหลือเพียงบริเวณฝ่าเท้าเท่านั้น ผิวหนังที่ห้อยตรงเตงทำให้ดูเหมือนว่ากำลังสวมรองเท้าอยู่ ช่างเป็นร่างที่ดูน่าเวทนายิ่งนัก
มีการประกาศว่า รถไฟช่วยเหลือจอดอยู่บนรางรถไฟแถวบ้าน และกำลังย้ายผู้บาดเจ็บไปยังศูนย์พักพิงในเมืองใกล้ๆกับเมืองนากาซากิ ไปกันไหม
คุณแม่ถาม เทรุโกะอายุสิบเอ็ดปีและมาซาโกะอายุหกปี น้องสาวทั้งสองคนตอบรับไปว่า ไป และลุกพรวดขึ้นมา และพนักงานหนุ่มจากบริษัทของพ่อก็พาพวกเราไปยังเต็นท์พยาบาลที่อยู่ไม่ไกลนัก อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าร่างกายจะอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้อีกแล้ว มีข่าวว่ามาซาโกะเสียชีวิตลงในช่วงเย็นของวันที่เก้า และเทรุโกะเองก็เสียชีวิตลงกลางดึกในคืนนั้น คุณแม่คร่ำครวญเสียใจว่า แม่ไม่ได้ให้ลูกไปเลย ทั้งๆที่เด็กบอกว่าต้องการน้ำ แต่แม่ก็ยังบอกให้อดทน เพราะมันจะไม่ดีต่ออาการบาดเจ็บ แม่น่าจะให้ลูกๆดื่มให้พอ ทั้งสองคนเป็นเด็กที่เข้มแข็งและต้องการมีชีวิตอยู่ต่อ พวกเขาต่างต้องการความช่วยเหลือ และพวกเขาก็เคยเชื่อมั่นว่าจะได้รับความช่วยเหลือ โรงเรียนประถมชิโรยามะที่อยู่ไม่ไกลจากศูนย์กลางระเบิดปรมาณู ในหมู่นักเรียน หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนนั้น กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนเสียชีวิตลงที่บ้านของตนเอง และทุกๆคนก็ยังอยากที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ พี่สาวของผม อาซาโกะ อายุ สิบหก ปี เธอทำงานอยู่ที่สำนักงานกระทรวงเกษตรและป่าไม้ ซึ่งอยู่ในเมืองได้กลับบ้านมาอย่างปลอดภัยในวันที่ สิบ ทั้งคุณแม่และน้องชายถูกพาตัวไปยังสถานพยาบาลของเมืองอิซาฮายะ แต่กลับไม่เห็นแม้แต่เงาของหมอ จึงทำได้เพียงแค่ล้างแผลแล้วนอนเรียงกันบนพื้นโรงยิมของโรงเรียนเท่านั้น วันต่อมาพี่สาวก็พาคุณแม่และน้องชายกลับบ้าน พ่อ แม่ น้องชาย พี่สาว และผมที่รอดชีวิตมาห้าคน ได้นำเสื่อทาทามิจากบ้านที่พังไปแล้วมาปูตรงมุมในโรงงานที่ทรุดตัว จากนั้นกางมุ้งเพื่อไม่ให้ยุงกัด และอยู่ที่นั่นเป็นเวลาสิบวัน พวกเราไม่มีทั้งไฟฟ้า แก๊ส น้ำ รวมถึงวิทยุและโทรศัพท์ แม้จะมีบ่อน้ำ แต่ก็นึกไม่ออกเลยว่าตอนนั้นพวกเราทำอาหารกันได้อย่างไร แต่เพียงแค่มีคุณพ่อกับคุณแม่อยู่ด้วย ก็รู้สึกสบายใจแล้ว วันที่ สิบห้า สิงหาคม มีคนแจ้งว่าญี่ปุ่นได้แพ้สงครามแล้ว และได้รู้ว่าใจกลางเมืองนากาซากินั้นปลอดภัยดี คนรู้จักที่อยู่ในเมืองนากาซากิ ก็ได้แนะนำให้คุณพ่อพาครอบครัวไปที่นั่น ในเย็นของวันที่ สิบเก้า พวกเราตัดสินใจไปที่บ้านของคนรู้จักคนนั้น โดยผมกับพี่สาวเป็นคนหามเคนจิโร่ขึ้นเปลไป แถวศูนย์กลางการทิ้งระเบิดนั้น มีร่างไหม้เกรียมนอนกระจัดกระจายอยู่ในทุ่งหญ้าที่โดนเผา พวกเราสามพี่น้อง และคุณแม่ที่ได้รับบาดเจ็บก็ได้เดินเท้ามาด้วยกันเป็นระยะทาง ห้า กิโลเมตร ส่วนคุณพ่อมาถึงช้ากว่าพวกเราหนึ่งวัน หลังจากขออาศัยอยู่ที่นั่น โดยที่ไม่ได้รับการรักษาใดๆเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ตอนกลางดึกประมาณตีสอง เคนจิโร่ก็ได้สิ้นลมหายใจไปในวัยเพียง สิบสาม ปี ราวกับเขากำลังภาวนาอย่างเหม่อลอย โดยไม่โอดครวญถึงความเจ็บปวด ก่อนสิ้นใจ เขาพูดคำว่า ลาก่อน นั่นคือการจากไปอย่างมีศักดิ์ศรีโดยแท้จริง
ช่วงเย็นเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ในวันเดียวกันกับที่น้องชายจากไป ทันใดนั้น ร่างกายของคุณแม่ที่นอนราบอยู่บนเตียง ก็บิดไปมา และสิ้นใจในที่สุด ด้วยวัย สามสิบเจ็ด ปี โดยไม่มีแม้แต่คำบอกลาใดๆ
ในกลางดึกก่อนวันที่คุณแม่จะจากไป คุณพ่อก็ได้สวดภาวนา และขออธิษฐานอย่างสุดหัวใจว่า หากพระเจ้ามอบชีวิตให้แก่ผม ขอครึ่งหนึ่งนั้นให้กับฮารุโนะผู้เป็นภรรยาของผมด้วยเถิด ผมก็อธิษฐานต่อจากคุณพ่อว่า ผมจะมอบครึ่งชีวิตของผมให้คุณพ่อกับคุณแม่ คุณแม่อาจจะโล่งใจที่อย่างน้อยก็ยังเหลือคุณพ่อ พี่สาว และผมที่รอดชีวิต และคงคิดว่าตัวเองต้องไปอยู่กับลูกๆห้าคนที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ ท่านเป็นคุณแม่ที่อ่อนโยน หลังจากที่คุณแม่จากไปได้สองวัน คุณพ่อก็เสียชีวิตลงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาทีในตอนกลางวัน ในขณะที่คุณพ่อนั้นพนมมืออธิษฐาน ดวงตาของคุณพ่อก็ปิดลง ผมได้แต่เขย่าร่างไร้วิญญาณอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่สามารถปักใจเชื่อได้ว่าคุณพ่อและคุณแม่ได้จากไปแล้ว คุณพ่อเป็นคนที่ทำงานอย่างหนัก เขาทุ่มเทเป็นอย่างมากมาตลอดในฐานะผู้รับผิดชอบของโรงงาน เขาเป็นคนใจดีต่อคนรอบข้าง คุณพ่อเทรุโนสุเกะ อายุ สี่สิบสาม ปี ในขณะที่บ้านถูกทำลายจากระเบิด ผมก็รู้สึกขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจ ที่ผมและพี่สาวรอดชีวิตมาได้ ในตอนนั้นเอง หลายๆพื้นที่มีการทำลายบ้านเรือน และทำให้เป็นพื้นที่โล่ง เพื่อป้องกันการลุกลามของไฟไหม้ที่เกิดจากการโจมตีทางอากาศ สุดท้ายแล้ว พื้นที่โล่งที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่งกลับกลายเป็นฌาปนสถานในที่สุด
ผมและพี่สาวช่วยกันใช้เปลหามร่างของน้องชาย คุณแม่ และคุณพ่อไปไว้ตรงที่ว่างใกล้ๆ ตรงที่ว่างนั้นมีไม้จากบ้านที่ถล่มลงมาเรียงซ้อนกัน พวกเรานำไม้เหล่านั้นมาสร้างเป็นแท่น แล้วขนศพขึ้นไปวางเอาไว้ จากนั้นจึงจุดไฟเผาพวกเขา เรานำกระดูกใส่แจกันทีละน้อย โดยในแจกันมีเถ้ากระดูกของน้องสาวที่พ่อเคยใส่เอาไว้อยู่แล้ว กระดูกที่เหลือจึงต้องวางทิ้งไว้ตรงที่ว่างแบบนั้น ตรงพื้นที่ว่างนั้นกลายเป็นสีขาวโพลนด้วยเถ้ากระดูกที่เหลือมากมาย แล้วเราก็เหยียบย่ำมันเพื่อเดินผ่านไป การที่พ่อแม่เผาศพลูกตัวเอง แล้วต่อมาไม่นาน พ่อคนนั้นก็ถูกลูกอีกคนเผาศพตัวเอง เรื่องแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าให้อภัย ปลายเดือนสิงหาคม พี่ชายสองคนของแม่เดินทางมาเยี่ยมจากเกียวโต ทั้งคู่ตกใจมากที่ได้รู้ว่าเราสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปถึงเจ็ดคน ผมกับพี่สาวเดินทางจากนากาซากิไปเกียวโต ครอบครัวของเราเหลือกันอยู่สองคนจากเก้าคน พวกเราขึ้นขบวนรถคลังสินค้า มันเป็นการเดินทางที่แสนจะยาวนาน
พวกเราเดินทางผ่านเมืองและหมู่บ้านที่กลายเป็นทะเลเพลิงด้วยสงคราม งานศพของพ่อ แม่ และน้องชายกับน้องสาวอีกสี่คนรวมกันเป็นเจ็ดคน ถูกจัดขึ้นที่บ้านเกิดของคุณแม่ ตั้งแต่กลางเดือนกันยายน พวกเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับคุณอาที่โกเบ ผมทำงานที่โกเบ แต่งงานและให้กำเนิดลูกน้อยอยู่ที่นั่น อาซาโกะ พี่สาวของผม ทำงานให้กับสมาคมผู้รอดชีวิตจากระเบิดปรมาณูที่จังหวัดโทคุชิมะ และในปี สองพันสิบหก เธอเสียชีวิตในวัย แปดสิบเจ็ด ปี และตัวผมในวัย แปดสิบ ปี ก็เริ่มรับหน้าที่เป็นผู้บอกเล่าเรื่องราวระเบิดปรมาณูที่โรงเรียนประถมที่หลานของผมเรียนอยู่ ระเบิดปรมาณู แน่นอนว่ามันต้องหายไป สงครามต้องถูกยุติ เราต้องออกมาร่วมกันพูดเพื่อสันติภาพ มายุติสงครามกันเถอะครับ